มีพัสดุมาส่งอีกแล้วค่ะทุกคน คลิปนี้จริงๆแล้วเบิ้มถ่ายไว้ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม 2564 นะคะ จริงๆไม่ได้หายไปไหนนะคะ ติดซีรีส์อยู่ค่ะทุกคน สตรีหานฉางเกอค่ะอ่ะ นี่เป็นของขวัญจากทาง TikTok นะคะ เบิ้มเข้าร่วม TikTok ยูนินะคะ เขาก็ส่งของขวัญมาให้ตรงนี้เป็นการ์ดขอบคุณนะคะ เบิ้มติดเรื่องอะไรรู้ไหม สตรีหานฉางเกอคือติดตีลี่เลอปาหนักมาก คือนางสวยแบบวัวตายควายล้มจริงๆนะคะอ่ะของขวัญที่ให้มาก็จะเป็นถุงผ้านะคะ อันนี้เหมาะกับเบิ้มมากเนาะ เพราะว่าเบิ้มเป็นโทนสีดำนะคะ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นผ้ากันเปื้อนนะคะ ผืนนี้เบิ้มเคยใส่ไปแล้วครั้งหนึ่งตอนถ่ายทอดสดกับคุณพลอยชิดจันทร์นะคะ ถ้าใครยังจำกันได้เนาะ ก็ขอบคุณของขวัญจากทาง TikTok ด้วยนะคะ ขอบคุณแฟนคลับ แล้วก็ผู้ที่สนับสนุนทุกๆท่านขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะ